สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ นะครับสวัสดีนะครับ <coughs> นะครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูรายการทนายคลายทุกข์วันนี้มาช่วงบ่ายนะฮะ ก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เพิ่งกลับมาจากโรงพักเมื่อกี้ไปสถานีตำรวจนครบาลโคกครามนะฮะใกล้ๆบ้าน ก็พาพยานไปให้การกับพนักงานสอบสวน นะครับแล้วก็มีเวลาก็เลยขึ้นไปเยี่ยมเยียนท่านผู้กำกับ ซึ่งเป็นหัวหน้าสถานีนะครับซึ่งเป็นท้องที่ผมอยู่ท้องที่สน.โคกครามนะฮะสำนักงานผมก็ซอยรามอินทรา 52/1 หรือนวมินทร์ 96 ใครอยากจะแวะเวียนมาเยี่ยมมากินกาแฟก็ได้นะที่ร้านด้านล่างมีร้านกาแฟนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก นะครับใครอยากจะนะเข้ามาเยี่ยมเยียนเชิญนะครับ สวัสดีนะครับนะฮะ อาจารย์ติดกล้องไหมครับติดกล้องอะไรครับ นะครับก็สวัสดีเข้ามานะฮะ คดีโจ้ไปถึงไหนนะครับคดีโจ้เขาก็ นะเท่าที่ทราบนี่ก็อัยการก็ส่งศาลจังหวัดนครสวรรค์ก็คงจะเป็นคดีชอช้างไต่สวนการตายว่าโจ้เป็นอะไรตายไม่ใช่โจ้เป็นอะไรตายหมายถึงว่า นะโจ้ไปทำให้ผู้ต้องหาตายหรือไม่ขาดอากาศหายใจหรือไม่อะไรต่างๆนะก็เป็นคดีชอช้างนะครับก็ว่ากันไปนะครับ คดีโจ้มีความคืบหน้าอย่าไปเชื่อใครนะครับว่าจะมีคนมาวิ่งมาเต้นมาล้มคดีอะไรไม่มีนะครับ สบายใจได้ครับไม่มีใครมาวิ่งเต้นมาล้มคดีอะไรนะครับอย่าไปหลงเชื่ออะไรต่างๆนะครับ เชื่อผมนะครับผมติดตามข้อมูลข่าวสาร สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาทำงานกันเต็มที่ ไม่มีการวิ่งเต้นล้มคดีอะไรสำหรับคดีนี้ เพราะเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรนะครับ เอาละครับเข้ามาช่วงบ่ายก็คงอาจจะมีเวลาได้สักชั่วโมงนึงหรือเปล่านะครับเมื่อกี้เพิ่งทำคลิปให้ไทยรัฐ นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการให้สัมภาษณ์ทีวีพู นะครับประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง นะมดดำนะครับพิธีกรรายการแฉนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็โดนด่าหรือ โดนด่าเละอยู่นะฮะทาง Twitter นะ 2-3 วันผ่านมานี่มดดำก็โดนด่าหนักอะ กรณีไปจัดรายการแล้วก็ไปพูดแซะ นะแล้วก็ไปเปรียบเทียบระหว่าง อะไรนิชคุณใช่ไหมนะฮะหรือแบมแบมอะไรเนี่ยนะครับกับ ลิซ่าเนี่ยฮะดารานักร้องดังๆที่ไปอยู่เกาหลีเนี่ย นะครับเอานักร้อง3คนมาเปรียบเทียบกันแล้วไปพูดทำนองว่าไอ้นักร้องอีก2คนเนี่ยทำได้แค่นี้ นะเมื่อนะแปลแล้วก็สู้เขาไม่ได้ นะก็ทำให้ นักร้องอีก2คนนะครับที่เขาก็มีแฟนคลับเยอะอยู่ นะและตัวเขาเองพ่อแม่ครอบครัวเขาเสียใจว่าเอ๊ะ การเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์เนี่ย มันมีสิทธิ์ในการที่จะไปเอาคนมาเปรียบเทียบกัน แล้วบอกว่า ลาลิสาหรือลิซ่าเนี่ย นะเก่งกว่าดีกว่า นิชคุณหรืออะไรแบมแบมอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ นะสู้เขาไม่ได้ทำได้แค่นี้ อะไรต่างๆเหล่านี้มัน ทำได้หรือไม่ นะครับเพราะว่า พี่น้องประชาชนเขาก็ นะ ออกมาด่ามดดำกันเยอะแยะ นะครับในกรณีที่ไปเอาคนอื่นนะฮะมาเปรียบเทียบ นะครับมาเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบกับลิซ่าแล้วก็ไปพูดทำนองว่าทำได้แค่นี้นะ คงได้แค่นี้ละคงสู้เขาไม่ได้หรอก นะครับทำได้หรือไม่นะฮะแต่ว่าที่แน่ๆทวิตเตอร์เนี่ยก็ด่าเละด่าแล้วก็แบนครับแฮชแท็กแบนมดดำถ้าถามผมเนี่ยสมควรแบนไหมผมว่ามันสมควรอย่างยิ่งการเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์จัดรายการเนี่ย นะครับนะไม่ใช่ว่ามีปากก็จะพูดอะไรไปเรื่อยนะฮะการจะวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นอย่าคิดว่าคุณเป็นคนดัง นะคุณรู้จักคนนั้นคนนี้ดารานักร้องรู้จักคุณจะใช้ภาษาหยาบคายยังไงก็ได้ นะคราวที่แล้วก็มีแล้วบอกให้ไปสุมหัวข้างนอกสตูดิโอเรื่องไงนะหรือคุณอยากจะพูดอยากจะอะไรก็ได้อยากจะเหยียดหยามจะซ้ำเติมแขกรับเชิญประชาชนยังไงก็ได้ นะไม่มีใครเขามอบอำนาจให้คุณไปทำได้อย่างนั้นนะฝากคุณมดดำนะจริงๆเขาก็เป็นคนเก่งนะ เป็นคนมีความรู้ความสามารถ นะแต่การจะใช้สิทธิ์ในการจะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเนี่ย ไม่ว่าในขณะจัดรายการทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวนี้พิธีกรก็โดนร้องเรียนเยอะ นะคุณจะไปเอา นะ เขาเรียกอะไรนักร้องคนหนึ่ง นะ ไปเปรียบเทียบกับนักร้องคนอื่น นะถ้าคุณจะเปรียบเทียบคุณก็ต้องให้เกียรติเขา นะครับต้องให้เกียรติเขาไม่ใช่คุณไปบอกว่าอีกสองคนนะสู้ลิซ่าไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ นะครับการเปรียบเทียบแล้วก็สู้เขาไม่ได้ทำได้แค่นี้แหละ นะคำพูดลักษณะนี้มันทำไม่ได้นะมันผิดทั้งจริยธรรมของวิชาชีพ ของผู้ดำเนินรายการเนี่ยในวันนี้ก็แบรนด์มดดำก็ยังขึ้นที่หนึ่งในเทรนด์ทวิตเตอร์ 601K เมื่อวานที่ผ่านมารู้สึกเกือบ2 ล้าน นะครับ นะถึงแม้จะมีคน นะครับ นะ ถึงแม้มดดำจะขอโทษแล้วเนี่ย แต่ว่าคนก็ยังเข้ามาด่าเหมือนเดิม นะครับเนี่ยเป็นการเขาเรียกเป็นการพูดที่ นะไม่ได้ผ่านสมองไม่ได้คิดไปเปรียบเทียบลิซ่านิชคุณแบมแบม นะทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มีคุณค่าของความเป็นมนุษย์ นะครับคือการที่คุณไปพูดจาและดูถูกเหยียดหยามเขาแบบนี้ไม่ใช่ นะเมื่อวานนี้ผมก็ได้ทำการรีทวิตเหมือนกันนะฮะเพราะผมมีทวิตเตอร์ นะเดชานะฮะทนายคลายทุกข์ทวิตเตอร์ผมเมื่อวานนี้รีทวิตไปนะครับ มีคนรีทวิตต่อจากผมไปนะ 4,775 ครั้งกดหัวใจ 69นะครับก็ถือว่าเยอะมากนะครับในการที่ นะทวิตครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วมีคนรีทวิตไป 4,775 เยอะ นะก็วันนี้เดี๋ยวก็มี นะทีวีพูก็จะมาสัมภาษณ์แล้วก็มีหลายช่องอยู่สัมภาษณ์อยู่นะ ผมบอกว่าการนำคนสองคนมาเปรียบเทียบและทำให้คนอื่นเสียหายศาลฎีกาเคยตัดสินว่าเป็นการกระทำละเมิด และอาจต้องชดใช้ค่าเสียหายพิธีกรต้องระมัดระวังเพราะเป็นบุคคลสาธารณะ นะครับนี่คือถ้อยคำที่ผมโพสต์ว่าการเอาคนสองคนมาเปรียบเทียบและทำให้เสียหายอาจมีความผิดฐานละเมิดต้องชดใช้ค่าเสียหายได้ เป็นบุคคลสาธารณะต้องระมัดระวัง อันนี้คือสิ่งที่ผม ทวิตทางทวิตเตอร์ทนายคลายทุกข์ไปเมื่อวานนี้ ก็มีคนรีทวิตไป 4,775 นะผมก็อยากจะเตือนสติมดดำนะครับคุณงามความดีก็มีความรู้ความสามารถประสบการณ์ก็มีความนิยมก็มีเรตติ้งก็มีแต่สิ่งที่คุณทำเนี่ย ในการนำคนสามคนมาเปรียบเทียบในคราวนี้นะครับมันสร้าง ความเจ็บช้ำน้ำใจ นะครับนะสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับ คนที่คุณไปดูถูกเขาเนี่ยโดยที่คุณไม่รู้ตัว นะ แล้วคุณจะบอกว่าคุณกระทำไปโดยไม่มีเจตนาก็ไม่ได้ เพราะคุณเป็นพิธีกรมานานแล้วอยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วรู้อะไรต่างๆเนี่ยคำพูดคุณเนี่ยมันมีผลกระทบในวงกว้าง รายการคุณมีคนติดตามจำนวนมาก นะฮะ เอามาเปรียบเทียบ นะถ้าเปรียบเทียบปกติไม่เป็นไรครับนี่เปรียบเทียบแล้วคุณไปดูถูกเขาว่าสู้เขาไม่ได้ นะฮะสู้ลิซ่าไม่ได้เนี่ยคุณบอกเนี่ย นะนิชคุณแบมแบมอะไรเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้จักอะไรในวงการบันเทิง นะครับแต่ว่าการไปยกย่องลิซ่าแล้วก็ไปดูถูกนิชคุณกับแบมแบมว่าสู้เขาไม่ได้เนี่ยมันเป็นการด้อยคุณค่า เหมือนที่เขาบอกว่าด้อยคุณค่าวัคซีนจำได้ไหม ขนาดประเทศจีนก็ยังไม่ยอมนะครับไปด้อยคุณค่าวัคซีนนั่นขนาดวัคซีนนะ ไม่ใช่คนนะ รัฐบาลจีนเนี่ยนะสถานทูตยังออกมาเลยบอกเฮ้ยอย่าไปดูถูกอย่าไปด้อยค่าวัคซีนวัคซีนยังไม่อยากให้ถูกด้อยค่าเลย นะครับนี่ไปด้อยค่าคน นะว่านักร้องอะไร นิชคุณกับแบมแบมเนี่ยคือทำนองว่าเหมือนนะฟังแล้วไม่มีทางสู้ลิซ่าได้และคุณรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าเขาสู้ไม่ได้ การที่คุณพูดแบบนั้นเนี่ย นะมันเป็นการกระทำละเมิดต่อบุคคลอื่นนะมันอาจนะ เพราะคุณจะไปรู้ได้ไงวันนี้เขาอาจจะดังสู้ไม่ได้แต่วันหน้าเขาอาจจะดังก็ได้คุณจะไปรู้ได้อย่างไร นะครับนะมดดำคุณจะไปรู้ได้ไงว่า วันข้างหน้านิชคุณกับแบมแบมจะสู้ลิซ่าไม่ได้ นะตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่ยังสู้อยู่วันข้างหน้าเขาก็มีโอกาสที่จะ สู้ ลิซ่าได้จะไปรู้ได้ยังไงล่ะครับ นะเพราะฉะนั้นการไปพูดอย่างนั้นก็เป็นการก็เรียกอะไรเป็นเข้าข่ายอาจเป็นการกระทำละเมิด นะคือไปเปรียบเทียบเขาไม่เป็นไรแต่ไปดูถูกเขาว่าสู้ไม่ได้เนี่ยนี่แย่เลยเขามี FC มีอะไรต่างๆดารานักร้องคนดังเหมือนคุณเนี่ยมันอยู่ด้วยความนิยม แต่ถ้าเกิด โดนคนอย่างคุณนะครับซึ่งเป็น บุคคลสาธารณะเป็นคนดังเนี่ยไปด้อยค่าเขาเนี่ยไปวิจารณ์เขาแบบนั้น มันก็ทำให้เขาเสียหายนะครับ นะเขาก็เสียหายก็เสียใจ FC หรืออะไรต่างๆพี่น้องประชาชนเขาก็ด่าคุณขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์2 วัน 3 วันติดต่อกันมาก็เป็นเรื่องที่สมควรแล้วที่คุณโดนด่า นะครับ คำพิพากษาของศาลฎีกาที่ผ่านมาคือคำพิพากษาฎีกาที่ 2118/2553 เป็นกรณีที่ว่า นะมีโรงพยาบาล2โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็แข่งขันกันปรากฏโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนี่ยก็ไปโฆษณา แล้วก็เปรียบเทียบการให้บริการ ระหว่างโรงพยาบาลของโจทก์และโรงพยาบาลของจำเลยจำเลยไปเปรียบเทียบโรงพยาบาลของโจทก์ นะแล้วพูดไปพูดมาเนี่ยเป็นการด้อยค่าโรงพยาบาลของโจทก์ ซึ่งไม่ตรงกับความเป็นจริง ทำให้บุคคลทั่วไปเข้าใจว่าเฮ้ยจำเลยนี่มันโรงพยาบาลจำเลยนี่มันดีกว่าของโจทก์ นะเป็นการฝ่าฝืนความจริงทั้งที่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ คุณ จะขายสินค้าหรือขายบริการโรงพยาบาลคุณคุณก็พูดคุณไปแต่คุณอย่าไปเปรียบเทียบกับโรงพยาบาลของโจทก์ ศาลฎีกาบอก แล้วคุณไปเปรียบเทียบแล้วมันไม่เป็นความจริงอ่ะ คุณก็ พูดแบบใส่ร้ายเขาเหมือนสู้โรงพยาบาลของโจทก์สู้โรงพยาบาลของจำเลยไม่ได้ นะ ศาลฎีกาบอกว่าทำแบบนี้มันทำไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องจริงคุณจะรู้ได้ไงสิ่งที่คุณพูดกับสิ่งที่โจทก์เขาเป็นน่ะมันใช่อย่างนั้นคุณไปพูดจาแบบนี้มันเป็นพูดจาเหมือนใส่ร้ายเขา นะ การกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดสิทธิ์ของโจทก์ คำว่าสิทธิ์หมายถึงประโยชน์ของโจทก์ที่มีอยู่และจำเลยหรือบุคคลอื่นต้องเคารพ นะ หมายความว่าคุณต้องเคารพ ในโรงพยาบาลของโจทก์นะ และ สิทธิ์ดังกล่าวได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายการกระทำของจำเลยจึงเป็นการจงใจทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายทำให้เขาเสียหายแก่สิทธิ์ ก็เสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ยคนก็ไม่อยากจะมาแล้วเพราะคุณไปโจมตีเขาไปว่าไปด้อยค่าเขา เป็นการกระทำละเมิดต่อโจทก์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 และมาตรา 423 เนี่ยแหละครับคำพิพากษาฎีกาที่ 2118/53 เนี่ยผมเอามาเทียบ กับคดีของมดดำเป็นพิธีกรจะวิพากษ์วิจารณ์บุคคลสาธารณะทำได้แต่ไม่ใช่ไปบอกว่าเฮ้ย ลิซ่าเก่งกว่า นิชคุณแบมแบมไม่ได้แล้วก็นิชคุณแบมแบมสู้เขาไม่ได้ แค่บอกว่าเก่งกว่านี่ก็แย่แล้วมัน นะก็เสียมารยาทแล้ว ดันไปบอกว่าสู้เขาไม่ได้ทำได้แค่นี้แหละอะไรทำนองเนี้ยมันเป็นการด้อยค่าเขา นะ มันอาจจะเข้าข่ายกระทำละเมิดได้ และทำให้เขาเสียหายได้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย นะครับอันนะครับนี่แหละผมเอามาเทียบเคียงไว้พี่น้องประชาชนเข้าใจนะครับนี่เป็นการให้ความรู้ทางกฎหมาย เพราะฉะนั้นก็ฝากคุณมดดำฝากพิธีกรฝีปากกล้าทั้งหลายทางทีวี เวลาคุณใช้คำถามเนี่ยบางทีเหยียดหยามแขกรับเชิญเหลือเกินนะใช้คำพูดเหยียดหยามเนี่ยระวังนะการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการกระทำละเมิดนะวันหนึ่งคุณอาจจะถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาท หรือวันหนึ่งคุณอาจจะถูกดำเนินคดีละเมิดเรียกค่าเสียหายนะ เชิญแขกรับเชิญไปออกรายการแล้วต้องให้เกียรติเขาด้วยนะเขาไปทำให้รายการของคุณมีเรตติ้งแต่คุณกลับไปซ้ำเติมเขาให้มันดูแย่ นะผมได้รับรายงานอยู่รายการดังๆทั้งหลายเนี่ยคุณเชิญเขาไปออกรายการเอาสองคนมานั่งทะเลาะกันพอคนไหนเพลี่ยงพล้ำคุณก็ซ้ำเลย แล้วคุณก็ใช้คำถามใช้ถ้อยคำที่เป็นในลักษณะเหยียดหยามซ้ำเติมครับอย่าลืมนะครับ นะศาลฎีกาบอกนะทุกคนมีคุณค่า นะรัฐธรรมนูญบอกว่าทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ถ้าคุณเชิญแขกรับเชิญมาแล้วสองคนมานั่งโต้คารมกันพอคนไหนพลาดท่าคุณก็ซ้ำเลย ใช้ภาษาที่เป็นการเหยียดหยามทำให้เขารู้สึกอับอายเสียใจ ทัวร์ลงอะไรต่างๆเนี่ยทำไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเตือนไปยังผู้ประกาศข่าวพิธีกรทั้งหลายคุณอย่าเอาเฉพาะเรตติ้ง คุณต้องให้เกียรติคนที่คุณเชิญเข้ามาออกรายการด้วย นะครับอันนี้คือสิ่งที่ฝากไว้คำพิพากษาฎีกาที่ 2118/2553 เพราะฉะนั้นก็ฝากไปคุณมดดำนะครับแต่ตอนหลังได้ข่าวก็ออกมาขอโทษแล้ว แต่คนที่เขาเสียใจมันเยอะ นอกจากตัวนิชคุณแบมแบมพ่อแม่เขาก็เสียใจหมดอะไปด่าลูกเขาว่าลูกเขา ถึงแม้จะใช้ภาษาสุภาพแต่มันแรงสู้เขาไม่ได้เหมือนผมเนี่ยมีคนบอกว่าโอ้โหผมสู้เขาไม่ได้เนี่ยผมก็แย่นะ มันก็ต้องแบบกระทบกระเทือนต่อจิตใจอะสภาพจิตใจเราก็แย่ FC ก็แย่เฮ้ยเราสู้เขาไม่ได้ไว้อะไรเงี้ยมันบางเรื่องเนี่ยเราไม่ควรที่จะไปพูดไปอะไรต่างๆอันนี้ก็ฝากไว้ นะผมก็มาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ นะให้ความรู้กับประชาชนนะครับว่าการจัดรายการการเป็นพิธีกรการเป็นคนดัง นะอย่าเอามัน เดี๋ยวนี้นิยมเนี่ยเอาแขกรับเชิญสองคนมานั่งด่าทะเลาะกันพอใครแย่ก็ซ้ำเติมซ้ำเติมนะครับให้มาดูแย่ไปอีกแบบนี้การกระทำแบบนี้ อย่าลืมนะครับมีผิดทั้งจรรยาบรรณวิชาชีพ กสทช.ต้องไปดู นะผิดนะอาจจะผิดละเมิดต้องชดใช้ค่าเสียหายแล้วอาจจะผิดฐานหมิ่นประมาท นะครับการใช้คำถามอะไรต่างๆที่มันดูแล้วเนี่ยเป็นการเหยียดหยามเขามากเกินไปซ้ำเติมเขาให้เขาดูแย่ลงไปอีก นะอย่าคิดว่าเราเป็นผู้ดำเนินรายการเป็นพิธีกรแล้วเราอยากจะด่าใครก็ได้อะไรไม่ใช่ นะครับ นะครับนะอันนี้ก็คือให้ความรู้นะครับกับพี่น้องประชาชน นะครับเข้าใจนะครับ นะครับนะบางคนบอกเป็นพิธีกรรายการต่างๆอย่าอำมหิตเกินไปนะอำมหิต เอาคนไปฆ่ากลางรายการนะ ให้มันทัวร์ลงนะด่าเขาให้หนักให้สาสมตัวเองก็ได้เรตติ้งคนก็ มาด่าเขา การกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการบูลลี่ ซึ่งวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็พูดเรื่องนี้นะครับ เขาพูดเรื่องนี้ครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็วันนี้ผมแชร์มานะ เนี่ยการกระทำดังกล่าวเนี่ยถือเป็นการไซเบอร์บูลลี่ วันนี้สะใจวันต่อไปเสี่ยงรับผิด นะครับ พันตำรวจเอก สิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะให้สัมภาษณ์ผ่านเฟซบุ๊กสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า วันนี้สะใจวันต่อไปเสี่ยงรับผิด นะครับนะเนี่ย ว่าการใช้วาทกรรมสร้างความเกลียดชังด้วยการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ชักชวนให้คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ในลักษณะที่เรียกว่าทัวร์ลงกลั่นแกล้งด้วยถ้อยคำต่อว่าตำหนิดูถูกเหยียดหยามหยาบคายเพื่อให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย อับอายหรือที่เรียกว่าการบูลลี่หรือการระรานทางไซเบอร์ ไซเบอร์บูลลี่ แต่เนื่องจากมีบทบัญญัติความผิดกฎหมายที่เกี่ยวกับการละลานทางไซเบอร์กำหนดไว้ชัดเจนดังนั้นผู้ที่ทำให้ผู้อื่นเสียหายต้องรับผิดต่อสิ่งที่ตนได้ทำจึงขอให้มีสติใช้วิจารณญาณคิดวิเคราะห์แยกแยะก่อนแสดงความคิดเห็นที่ทำให้ผู้อื่นเสียหาย หากไม่ต้องการถูกดำเนินคดีตามที่มีผู้เคยกล่าวไว้ว่า วันนี้สะใจวันต่อไปชดใช้กรรม นะครับวันนี้สะใจวันต่อไปชดใช้กรรมอันนี้เป็นคำพูดของรองโฆษก สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนี่นำมาฝากนะครับ นะเพราะฉะนั้น จำไว้เลยนะครับบรรดาพิธีกรคนดังอะไรทั้งหลายนะครับการใช้คำพูด เนี่ยให้ดูกรณีแบนมดดำเป็นตัวอย่าง นะมันกระทบเยอะ กระทบจิตใจกระทบต่อความรู้สึกเขาแล้วโอ้โหนะอันนี้ก็ฝากไว้นี่คือเรื่องแรก นะครับเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมารยาททางสังคม นะเน็ตไอดอลขนเสื้อ